ย่านบางโพ แหล่งชุมชนขนาดใหญ่ของกลุ่มชาวจีนไหหลำในประเทศไทย ภูมิศาสตร์ของชุมชนตั้งอยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เป็นเส้นทางล่องแพซุงมาจากทางเหนือ นับได้ว่าเป็นทำเลที่ดีในการตั้งโรงเลื่อยและกิจการค้าไม้ จากอุตสาหกรรมครัวเรือน กลายเป็นกิจการการค้าขนาดใหญ่ในรูปแบบของบริษัท จนเกิดเป็นชุมชนขนาดใหญ่ นั่นคือซอยประชานฤมิตร อันเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อว่าถนนสายไม้ อีกหนึ่งอาชีพที่เป็นธุรกิจหลักของกลุ่มชาวจีนไหหลำในประเทศไทย นั่นคือธุรกิจโรงแรมและการท่องเที่ยว อาคารพาณิชย์และโรงแรมสูงหลายสิบชั้นย่านสาทรสีลม แสดงให้เห็นถึงความเฟื่องฟูของธุรกิจ ที่เรามิอาจปฏิเสธได้ว่า คนจีนไหหลำมีบทบาททางเศรษฐกิจที่เพิ่มมากขึ้นในสังคมไทย
นะครับธุรกิจของ คนไหหลำเนี่ยความจริงมีมากมายนะฮะ จะเป็นประกันภัยก็มีมั่นคงประกันภัยนี่ก็เป็นคนไหหลำนะครับจะเป็นห้างสรรพสินค้าอันนี้ก็เราก็รู้ๆอยู่แล้วว่าเซ็นทรัลนะครับ ที่เป็นใหญ่ๆจะเป็น พ่อค้าไม้ผมคิดว่าสัก 80% นะฮะของพ่อค้าไม้ที่ ทำเกี่ยวกับธุรกิจนี้นะครับก็เป็นคนไหหลำธุรกิจการเดินเรือนะครับก็เป็นคนไหหลำ นะครับแล้วก็ สิ่งที่เราได้ เห็นว่ามีเยอะมากก็คือ พวกที่ทำโรงแรมแล้วก็พวกที่ทำร้านอาหารนี่อันนี้เยอะมากนะครับที่เป็นคนไหหลำ นะครับที่เข้ามาทำธุรกิจ
ความรุ่งโรจน์ของชาวจีนไหหลำสู่รุ่นลูกหลาน ที่กลายเป็นคนไทยเชื้อสายจีนไหหลำ สะท้อนผ่านสมาคมไหหนำ ที่มีผู้ทรงอิทธิพลทางเศรษฐกิจของไทยอยู่มากมาย
ในสมัยศตวรรษที่ 18-19 มันเป็นองค์กรที่มีบทบาทแข็งขันมาก เป็นองค์กรที่มีบทบาทสำคัญมากในการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลชาวไทยเชื้อสายจีนที่อพยพเพิ่งจะอพยพเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางช่วยเหลือในเรื่องของการจัดหาที่อยู่นะคะ จัดหางานหาอาชีพ หรือแม้กระทั่งการติดต่อกับญาติพี่น้องที่อยู่ทางฝั่งประเทศจีนนะคะ หรือแม้กระทั่งการติดต่อกับญาติพี่น้องที่อยู่ในไทย เลยไปจนถึงเรื่องของการจัดเรื่องการฌาปนกิจศพต่างๆนานาคือเรียกว่าช่วยเหลือตั้งแต่มาจนเสียชีวิตเลยนะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าบทบาทเนี่ยมันมีเยอะมากในชีวิตของชาวไทยเชื้อสายจีนในอดีตนะคะ
ในส่วนหลังๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเรื่องเกี่ยวกับทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเริ่มเข้ามาแทรกขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับก็คือการส่งเสริมการค้าระหว่าง ไทยเองกับไหหลำเองหรือว่าคนไหหลำที่จะมาลงทุนในเมืองไทยต่างๆเนี่ย ทางสมาคมก็จะมีเป็นตัวสื่อกลางมากขึ้น
สมาคมการค้าไทยไหหลำจัดตั้งขึ้นเพื่อให้เป็นศูนย์รวมของพ่อค้าวานิชชาวจีนไหหลำในประเทศไทย สมาคมแห่งนี้เป็นจุดเชื่อมในการแลกเปลี่ยนข่าวสารการท่องเที่ยวส่งเสริมการค้าระหว่างมณฑลไหหลำหรือไหหนานประเทศจีนและทั่วโลก
สมาคมการค้าไทยไหหลำเนี่ย น่าจะเกิดมาจาก ช่วง ตอนที่เมืองจีนเนี่ยนะครับใช้คำว่าเปิดม่านไม้ไผ่ นะครับการเปิดม่านไม้ไผ่เนี่ยนะครับเป็นการที่จะติดต่อ นะฮะผ่านทาง คนนะฮะมากขึ้น นะครับแล้วก็มีการเขาเรียกว่าสื่อสารแล้วก็เปิดโอกาสให้กับ การติดต่อภายนอกมากยิ่งขึ้นนะครับมันพอการติดต่อภายนอกมากขึ้นเนี่ยมันมีการค้ามันมีการขายไม่ว่าจะเป็นการที่เรา ซื้อสินค้าเข้าไปหรือว่า เป็นการส่งสินค้าเข้าไปหรือเป็นการที่จะนำสินค้าของเมืองจีนเข้ามาขาย
ข้อมูลจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งระบุว่าความสัมพันธ์การค้าระหว่างไทยจีนเมื่อปี 2562 จีนเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทย ขณะที่ไทยเป็นคู่ค้าอันดับ 13 เป็นแหล่งนำเข้าอันดับ 13 และเป็นตลาดส่งออกอันดับ 17 ของจีน การประกาศนโยบายในการพัฒนาไหหนานเป็นท่าเรือการค้าเสรีระดับโลกทำให้มีกลุ่มชาวจีนในไทยจำนวนมากให้ความสนใจศึกษาโอกาสทางการค้าและการลงทุนในไหหนาน ซึ่งธุรกิจที่มีศักยภาพอาทิ ธุรกิจด้านการท่องเที่ยว ธุรกิจด้านอาหาร และธุรกิจพลังงานทดแทน
แล้วก็มีการสถาปนาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ แล้วก็พอเศรษฐกิจพิเศษตั้งแต่เริ่มปีที่แล้วมาต้นปีนี้ก็กลายเป็นว่าเป็นท่าเรือเขตเศรษฐกิจท่าเรือนะหมายถึงว่า ของทุกอย่างเนี่ยเข้ามาไหหลำเนี่ยอีกหน่อยก็จะไม่เสียภาษีไหหลำเองเขาก็เน้นจุดที่การท่องเที่ยวเป็นหลักอยู่แล้ว นะ เมืองไทยเราเองเนี่ยการท่องเที่ยวการโรงแรมเมืองไทยเราเองเนี่ยเรื่องการท่องเที่ยวการโรงแรมของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นจุดเด่นจุดแข็ง ทุกทีที่ผมไปประชุมเขาก็เอ่ยถึงเมืองไทยตลอดนะว่าทำยังไงถึงจะ ให้การท่องเที่ยวเขาเติบโตได้เหมือนกับที่เมืองไทย
การสนับสนุนในระดับภาครัฐ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ กล่าวกับผู้ร่วมงานว่า ทางกระทรวงพาณิชย์มีการทำ MOU ข้อตกลงพิเศษร่วมกัน ระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลมณฑลไหหนาน โดยมีสาระสำคัญหลักๆ ที่ประกอบไปด้วย การแลกเปลี่ยนข้อมูลและมาตรการสนับสนุนสำหรับ SME การส่งเสริมและเชื่อมโยงธุรกิจ เพื่อยกระดับความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมของ SME การช่วยอำนวยความสะดวกในกิจกรรมการค้าต่างๆ และการส่งเสริมความร่วมมือทางอีคอมเมิร์ซและการจับคู่ธุรกิจออนไลน์
ทาง กระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับได้ร่าง MOU นะครับกับทางมณฑลไหหลำนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ให้การสนับสนุนธุรกิจ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับธุรกิจ SME ของเมืองไทยเนี่ยที่มีนะผมเข้าใจว่าประมาณสัก 6-70% ของธุรกิจทั้งหมดเนี่ย นะครับเป็นธุรกิจ SME นะครับอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างมากนะครับในการที่จะ หาตลาดใหม่ๆนะครับให้กับธุรกิจ ในเมืองไทยนะอีกช่องทางหนึ่ง
หากมองในหลากหลายมิติ เราจะเห็นได้ว่ารูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีน มีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย และตามบริบทเงื่อนไขทางการเมือง สังคม วัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงไป การอพยพโยกย้ายถิ่นระหว่างชาวไทยและชาวจีนมิใช่สิ่งแปลกใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้น วัฒนธรรมจีนที่ฝังรากลึก แทบจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสังคมไทย คือหลักฐานชั้นดีที่พิสูจน์ได้ว่า ไทยและจีนมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นต่อกัน สม่ำเสมอ และมีการขยายความร่วมมือเชิงลึกในทุกมิติ